เอาดูหน่อยนะครับตรงนี้ โอ้โหโดทะโลมา โอ้โหสี่หมื่นหกแปดสิบบาท โอ้โหโดทะโลโดสตาร์ออกซะแล้วจังหวะไฮไลท์ตรงนี้สุดยอดไปเลยนะครับ ดูกันเลยดูดิ เป็นเท่าไหร่ละกอนโต
ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย
ทำไปรู้อย่างนั้นแหละรู้อยู่แล้วสี่หมื่นกว่าบาทนะครับเมกาวิน
ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย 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 ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ super mega win นะครับแม Jurassic Kingdom คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความมันล้วนๆ ใครไม่ไหวอย่าฝืน เฮียเตือนเพื่อความหวังดีนะเว้ย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับวัคซีนไฟเซอร์ จัดไปชึกชึก เอาเลยครับอยู่เฮียบุสตัวเก่านะครับกับอาณาจักรจูราสสิกนะครับ Jurassic Kingdom นะ เออ วันนี้เปิดตัวในทุนสักห้าร้อยก็พอแล้วสี่เก้าเก้า <laughs> อืมสามสิบก่อนนะครับ ดีไหม สี่สิบแล้วกัน ห้าสิบไปเลยไป ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับไม่ต้องจะซ้ำเม้นใต้คลิปฝากกลุ่มไมกลุ่มเฟซและเว็บไซต์ให้น้องมาเล่นนะ เออ จูราสสิกนะ Kingdom อาณาจักรล่มสลาย <laughs> อ่ะลุกกันหน่อยนะครับนะ เจ็ดร้อยสิบนะครับเออไหลไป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  หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ ให้มันไหลไปนะ วันนี้ไดโนเสาร์จะเป็นไดโนเสาร์ซะแล้วนะครับนะคอยดู กูจะปล้นมึง แล้วกูเดินร้อยหนึ่งเลยตอนนี้ดีไหม ใครว่าร้อยยี่ดีกว่านะครับ ไปเรื่อยนะฮะเราว่าส้นตีนนะ เออเต็มหน้ากระดาษเลย สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ เอช พี ต่อ แปดพันสี่ร้อยหกสิบ โอ้ย โอ้โหจังหวะหล่อๆทั้งนั้นเลยสองหมัดนี่นะครับแหมตอนแรกเงียบเลยกูกะว่าไม่มาแล้วมาซะอย่างนั้นแล้วครับ ดูกันเลย
ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย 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 ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่
หมื่นสองไปก่อนเลยนะครับกับหกบาทนะ ดีไหม ไอ หัวเขียวมาแล้วอะไรไปเลยสองพันสี่ร้อยสี่สิบ อ๋อมันไหลดีว่ะ โอ้โหจังหวะไหลดีทั้งนั้นเลยนะ อยากให้น้องๆมาเล่นกันจังเลย แปดแปดเก้าศูนย์ ไปต่อเลย สองร้อยแล้วเอาเลย สามร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับ เอากันหน่อย ชัว ไหลดีว่ะ ถ้าไหลดีสี่ร้อยแล้วกัน <laughs> เอาจริงละ เฮ้ยโดทาโร่โดสตาร์ออก สี่หมื่นหกพันแปดสิบ โอ้ยบาไปแล้วนะครับสุดยอดต้องดูกันแล้วจังหวะต้องดูเลย
ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย
ไปเลยไปเท่าไหร่ดูดิปุ๊บปุ๊บไปเท่าไหร่ไม่กวินแล้ว
ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ย
จริงก็รู้อยู่แล้วนะครับรู้เหมือนกัน
ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย
อยากให้ตื่นเต้น
ที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย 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 ตื่นเลยเมื่อกี้จากที่ง่วงๆเนี่ยตื่นเลย
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ super mega win เป็นไงครับไดโนเสาร์นะอาณาจักรล่มสลายกันไปเลยวันนี้นะภูเขาไฟระเบิดซะด้วย แล้ว subscribe กันอีกทีเบลให้เงี้ยปุ๊บเด็ดนะครับสตุเก่าๆเลยเลยเลย